แต่ถ้าเกิดหนูไม่สนใจมิกด้วย วันที่หนูคิดว่าลูกโตแล้วลูกไม่สนใจหนูแล้วอะวันนั้นมิกอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ที่ยังเรียกร้องหนูแบบกอดหน่อยกอดหน่อยเหมือนเดิม
อืม
มิกอาจจะไปอยู่สนามกอล์ฟ
อืม
มิกอาจจะเปลี่ยนไปแข่งรถ
อืม อืม
อะไรจนมิกไม่ได้อยากอยู่กับหนูแล้วก็ได้
จริง
เดี๋ยวไปอีก
คราวนี้ค่ะในในมุมของความเป็นคุณพ่อคุณแม่ดูเหมือนทั้งสองคนเนี่ยจะทำได้ดีแต่ในมุมของคนที่แบบเป็นแฟนกันอะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาจนมาเป็นสามีภรรยาแล้ววันนี้กลายเป็นคุณพ่อกับคุณแม่แน่นอนว่าความหวานอะมันก็ต้องมีน้อยลงบ้างไหมคะหรือว่าเหมือนเดิม
ไม่ได้ทำ มีไหม
ไม่กี่ปีที่ผ่านมามิกจับเข่าคุยกับเบนซ์ตรงๆมิกบอกว่าหนู มิกเข้าใจหนูนะว่าหนูทุ่มทั้งชีวิตตอนนี้เพื่อลูก
อืม
แต่ถ้าเกิดหนูไม่สนใจมิกด้วย วันที่หนูคิดว่าลูกโตแล้วลูกไม่สนใจหนูแล้วอะวันนั้นมิกอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ที่ยังเรียกร้องหนูแบบกอดหน่อยกอดหน่อยเหมือนเดิม
อืม
มิกอาจจะไปอยู่สนามกอล์ฟ
อืม
มิกอาจจะเปลี่ยนไปแข่งรถ
อืม อืม
อะไรจนมิกไม่ได้อยากอยู่กับหนูแล้วก็ได้นะ
จริง
แล้วพอเขาพูดอย่างนี้เรารู้สึกยังไงอ่ะ
เขาพูดงี้เหรอ
ใช่
พูดพี่มิกพูดเลยพี่มิกพูดตรงๆเลย
พูดเลยมิกอาจจะไม่ได้ต้องการหนูแล้ว
อันนี้ขู่ป่ะพี่
ขู่เราเป็นคนขี้งอนที่เผยไตตลอดเพราะเรายังอยากอยู่กับเขาไงเราเลยยอมพูดแบบหนู
อืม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 
ถ้าหนูไม่เห็นมิกทุกวันนี้วันที่หนูจะมาเห็นมิกคือลูกโตแล้วแล้วไม่เหลือใครวันนั้นมิกอาจจะรู้สึกว่ามิกเป็นตัวสำรองแล้วมิกอาจจะไม่ได้อยากอยู่กับหนูแล้วเพราะมิกรอหนูมาเป็นสิบสิบปีแต่มันไม่มีอะไรดีขึ้นมิกอาจจะไปแล้วนะทั้งที่ทุกวันนี้อยู่บ้านตลอดนะ
อืม อืม
คุยกันปรากฏเขาเริ่มดีขึ้นจากก่อนหน้านี้กอดต่อหน้าลูกก็ไม่ได้หอมต่อหน้าลูกก็ไม่ได้จับมือยังไม่ได้
ตอนนี้ล่ะ
กลายเป็นได้พอบอกเขาว่าเนี่ยทุกวันนี้เดินมากอดช่วงแรกๆนี่ก็มีปฏิกิริยาเพราะนี่จะห่วงแม่
ห่วงแม่
หลังๆมาเนี่ยพอเราทำกันบ่อยขึ้นเนาะหอมกอดปิมก็ถ้ากอดให้ปิมดูปิม แล้วไงนี่เหลือแค่นี้เลย
ตอนนั้นพอเขาพูดปุ๊บตอนนั้นตกใจไหม
คือ หูหนูอึ้งหนูอึ้งนะพี่ก้องเพราะหนูรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะคือในเราก็มองแต่มุมของเรา
ไม่ได้คิดถึงมุมนี้
รู้แค่ว่าเราเราทุ่มกับลูกที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราควรทำแต่เราก็ต้องดูแลเขา
ลืมเขา
อืม
แต่พอเขาพูดมานี่เบนแบบ เบนฟังเขาพูดเลยเบนก็คิดว่า จริงทุกอย่างที่เขาพูดนะแต่
อืม
นะ
เบนก็เลยเบนเบนบอกเขาว่าโอเคเข้าใจละขอคิดก่อนว่าเบนควรจะพูดอะไร แล้วเดี๋ยวคืนตอนกลางคืนค่อยค่อยค่อยบอก
อืม
อู้ตาย
เบนว่าจังหวะที่เขาพูดอันนั้นน่ะเขากำลังเฟลสุดๆเพราะฉะนั้นถ้าเบนพูดอะไรที่กระทบมันอาจจะแตกไปเลยในความคิดเบนนะเบนเลยบอกว่าโอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวเบนขอขอคิดแล้วเดี๋ยวเบนเดี๋ยวเบนเดี๋ยวคุยกันแล้วก็เออพอคุยอธิบายเขาเขาก็เข้าใจในมุมเราแล้วก็เข้าใจในมุมเขาแล้วก็จะเออจะพยายามปรับนะอะไรเงี้ยคือก็ก็
อืม
น่ารักเนาะ
บอก
แล้วมันก็ดีขึ้น
ใช่
ค่อยๆต้องค่อยๆ
และจนถึงทุกวันนี้ก็คือสามารถแสดงความรักกันได้ตอน
ได้
ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยได้แล้วตอนเนี้ย
ไหนที่ไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้
อ่าอ่าอ่า
ตอนเนี้ยได้แล้วตอนเนี้ย
เอ๊
อุ้ย
เห็นความรักของครอบครัวนี้มีความสุขเนาะ